นะครับ ตอนนี้ท่านกงสุลก็ มีไฟแช็กนะฮะท่านมีไฟใช่ไหมฮะ อ๋อ <laughs> ท่านยังมีไฟอยู่ <laughs> พี่ไก่ ท่านกงสุลใหญ่ยังมีไฟอยู่ฮะเห็นไหมจุดละ ครับผม จุดเลยครับ ครับ ครับ แจก แขกผู้ใหญ่เลยที่อยู่
มีมากแต่ว่าหรือเป็น3 ท่าน 4 ท่านก็ได้ เข้าไป
ครับ พิธีกรรมในการสวด มาติกาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องๆผู้วายชนและก็ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับก็จบลงไปแล้วโดยพระคุณท่านนะครับพระครูวิทูลธรรมประกาศเจ้าวาดวัดพุทธไทยถาวรวนาราม เอมเฮิร์ส New York นะครับแล้วก็คณะสงฆ์ ได้มาเป็นเนื้อนาบุญของพวกเราในวันนี้ที่ Little Thailand Way นะครับ แล้วก็ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านกงสุลใหญ่ด้วยนะครับในการที่จะ ต่อไป จะได้เชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลเพื่อ ทำบุญให้กับน้องๆและก็ผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านกงสุลใหญ่กับภริยานะครับแล้วก็ท่านที่มีผ้าไตรอยู่ในมือนะครับกราบเรียนเชิญได้เลยครับ ยืนประคองไว้ก่อนเลยนะครับ
ฟังไว้ก่อน โยมรีบเข้ามานะโยมนะจะได้ออกโทรทัศน์พระล้นไปเร็ว เอาโยมที่นั่งอยู่นะโยมนะ ให้คิดว่าสิ่งที่พระท่านจะมติกาบังสกุลนี่เพื่อให้ชีวิตน้องๆเขานี่ให้เขาได้มี ผ้าผ่อนเป็นทิพย์นะครับก็นึกถึง น้องๆเขาด้วยดวงวิญญาณนะถ้าเราส่งจิตส่งใจไปไม่ต้องผ่านไปรษณีย์โยมส่งโดยตรงจากใจเลย เอาว่าตามอาตมานะผู้ที่ถือผ้าหรือว่าผู้ที่นั่งอยู่ก็ได้นะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา โยมวางขวางนะโยมวางขวาง เอายืนพนมมือไว้นะโยมนะ อนิจจาวัตสังขารา โอปาทวายธัมมิโน โอปาชิตวานิรุชันเตเตสังโวปาสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามินัตถิเมเอตสังสยโย ทุกคนทุกท่านกลับไปนั่งที่ได้ เก็บได้สายสิญจน์ก่อนจะได้ไม่นั่น แน่นอนแน่นอน อ้าวต่อไปใครจะกล่าวคำไว้อะไรอะไรต่างๆก่อน
นะครับคุณวูดดี้แล้วก็ ท่านพระครูแล้วก็คณะสงฆ์จากวัดพุทธไทยถาวรนะครับ นคร New York ที่ได้มาร่วมกันในงานพิธีวันนี้ มันก็เป็นความเศร้านะครับ ว่า เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นในประเทศของเรานะครับ แต่ว่ามันมองย้อนกลับไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกมันก็เป็น อาจจะไม่ใช่ครั้งที่สองด้วยซ้ำอาจจะเกิดหลายๆครั้งแล้วมันก็เกิด อยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเพราะอะไรเพราะสังคมมันป่วย มันมีสิ่งอะไรที่มันไม่ดีงาม ในสังคมของเราเยอะแยะนะครับคนจะคิดจะทำอย่างนี้ได้เนี่ย มันคง <laughs> ไม่ปกติเท่าไหร่นะครับ แต่ที่สำคัญคือจะบอกว่ามันเป็นบทเรียนหรือเปล่าเนี่ย คือมันเคยเกิดมาแล้วทุกครั้งคราวที่แล้วก็บอกว่าเป็นบทเรียนแล้วเราแก้กันได้ไหมมันก็ไม่ได้ ผม ในส่วนตัวผมคิดว่ามันเกิดจากความ ไม่มีมาตรฐานนะครับ ในสังคมของเราความไม่มีมาตรฐานมันนำไปสู่ ความเศร้าอย่างวันนี้หรือ เด็กๆพวกนี้เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวหรือว่าคุณครู เล็กๆที่ผมคิดว่าเขาก็พยายามปกป้องเด็กพวกนี้ทั้งหมดนะครับ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ ผมไม่อยากจะบอกว่าขอให้มันครั้งนี้มันเป็นบทเรียน สำหรับเพื่อไม่ให้มีคราวหน้าต่อไปเพราะว่าผมว่าคราวหน้ามันก็คงเกิดอีกแหละถ้าเรายังไม่ปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างสำหรับประเทศนี้หามาตรฐานที่มัน ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย คือมันนำมา สู่สิ่งเหล่านี้มันถึงเวลาแล้วที่มันต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ สังคมของเราของนคร New York ของเราเล็กๆเนี่ย มันอาจจะทำอะไรไม่ได้มากแต่เราสามารถส่งเสียงอย่างเช่นพิธีวันนี้ส่งเสียงไปถึงคนที่มี ต้องรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ให้เขาตระหนักรู้ว่า เรื่องนี้มันควรไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ ก็ ขอให้มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาในวันนี้แล้วก็ขอส่งใจไปให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ประสบทุกข์ทั้งหลายนะครับ ขอให้มีกำลังใจเดินหน้าต่อไปแล้วก็อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับ จะเชิญพี่หมูด้วยครับ เชิญพี่หมูดีกว่าครับเป็นตัวแทนของ Little Thailand Way เราครับพี่หมูครับกราบเรียนเชิญครับ คุณยุทธนาลิ้มเลิศวาทีครับผม
วันนี้น่าเป็นคือจะบอกว่ายินดีก็ไม่ได้ จะบอกว่าเสียใจก็ไม่ได้ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นนิมิตหมายของการเป็นธรรมชาตินะฮะ เกิดมาเราก็ร้องไห้ นะฮะเจ็บเราก็ร้องไห้ ก่อนจะไปเราก็ร้องไห้เพราะฉะนั้นเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยนะฮะมันเป็นวัฏจักรของมนุษย์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าง ที่ท่านกงสุลใหญ่ ท่านก็ได้กล่าวเลยว่า เราห้ามอะไรไม่ได้หรอกฮะ นะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรของมนุษย์ แต่ว่าเราจะทำยังไงคือเราจะส่งข้อความยังไงว่า ความโหดร้าย หยุดได้ไหม แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ รอบจักรวาลของเราอะครับ เราสัมผัสได้เราแตะได้นะฮะ แต่ณวันนี้ถือว่าเราได้ทำสิ่งนิมิตหมายที่ดีนะฮะบนถนน New York ซิตี้นะฮะแล้วก็เราก็จะได้ประกาศว่า เราเนี่ย มีมาตรฐานที่สูงคือมาตรฐานที่สูงหมายถึงว่าเราได้ส่งข้อความอันนี้เนี่ยฮะ ไปให้ชุมชนทุกชาติทุกภาษาว่า เรา respect respect ก็หมายถึงว่า มีความปลื้มปิติยินดีที่จะส่งข้อความต่างๆเนี่ยนะฮะไปให้เด็กน้อยๆที่ยังไม่ได้เกิดนะฮะยังไม่ได้เกิดนะฮะแล้วก็เด็กน้อยๆที่เกิดมาแล้วอะไรทองเนี้ยก็ถือว่า ข้อความทั้งหมดที่ส่งไป ก็คงจะถึง บางครั้งมันอาจจะไม่ถึงแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ส่งไปว่าเป็นแมสเสจนะครับว่า เราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชุมชนคนไทยใน New York และเราถือว่าเราก็เป็นชุมชน ตัวแทนของ New York ซิตี้นะฮะส่งไปให้ โลกรับรู้ ส่งให้ประเทศรับรู้ว่า อย่าทำได้ไหม อย่ารังแกเด็กได้ไหมแต่คำว่าอย่าเนี่ยมันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าง ที่ท่านเจ้าอาวาสวัดพุทธไทยท่านก็กล่าวไว้แล้วว่า ห้ามไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องห้ามเนี่ยเป็นสิ่งลำบากนะฮะก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ มาส่งข้อความกันเรามารวมตัวกันมาส่งข้อความกันเพื่อให้กับเด็กๆนะฮะว่า peace peace คือสันติภาพเนี่ยต้องเกิดขึ้นกับทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นข้อความอันนี้เนี่ย ขอส่งสันติภาพ ให้กับเด็ก น้อยๆ ที่กำลังจะเกิดและเด็กน้อยๆที่เกิดแล้วแต่ ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นขอขอบคุณครับ